อยู่พี่น้องอยู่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  นั่นเห็นบ่พี่น้อง โอ้โดนโดนโดนพี่น้องโดนโดนเห็นเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่เนี่ย พี่น้องเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่ครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องพยายามเบ็ดครับผม ว่าลงเบ็ดไว้เหยื่อเขียด ตอนกลางคืน ไปกันครับ ประมาณตีห้าครับช่วงช่วงนี้ประมาณตีห้า หมดแล้วครับพี่น้อง ไปกันครับพี่น้อง เดี๋ยวข้ามไปเบิ่งฝั่งพุ่นก่อน ทางทางรถไฟ สองสามหลัง โอ้ยเขียดคือห้อย ห้อยตีเลยพี่น้องนี่ เขียดลอยอยู่เทิงฟ้าบ่พี่น้องเบิ่งติเลย โอ้ยหลุดครับผมไปนี่ก่อน หลุดหลังนี่ โอ้ หลังนี้ลอยอยู่เทิงฟ้าน้ำลงครับผม น้ำลงน้ำลง บ่มีครับผม ไว้นี่ก่อนพี่น้อง ไป เบิ่งฟังนี่หลังแรกเบิ่ง พี่น้อง โอ้โดนโดนโดนพี่น้องโดนโดนเห็นเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่เนี่ย พี่น้องเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่ครับพี่น้อง จะจะเลย โอ้โหพี่น้อง จวดมาแล้วพี่น้องมาแล้ว อือหือ เสียงงามเลยพี่น้องเอ้ย นี่เด้อพี่น้องนี่เด้อ เต็มแรกฟังนี่ เห็นเขียดบ่ได้เลย โอ้โหงามๆเลยพี่น้องเอ้ย ทำงานเลยครับพี่น้องเอ้ยโอ้ยอ้วนตับเลยวะ สวยเลย เอา บ่ผิดหวังครับผม แบบแรกแห่งมัน นี่ครับพี่น้อง อ้วนตับเลยวะ มาเสียไปเมื่อคืน ตอนทุ่มกว่า เออ เดี๋ยวพี่น้องปวดยากขนาดเลย หาซื้อขี้มาไว้ก่อน ไปพี่น้อง แต้มแรกแหงมันครับผม มาแล้วมาแล้วไปพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเก็บเบ็ด ไปต่อครับผม หลังนี่ เขียดตายบ่วะ เขียดตายพี่น้อง น้ำท่วม หมองนี้บ่ได้ใส่ มันอย่างงงเนี่ยหมองนี้ ไปพี่น้อง เดี๋ยวค่อยย้ำเก็บมา หญ้าหกแห้งพี่น้องหมองนี้ ต้องแนมดีๆครับผม ใส่ห่างตัว โอ้น้ำขึ้นเขียดฟูเลย โอ้หลังนี้ตีครับพี่น้อง ถือได้ครับพี่น้องหลังนี้ ไป เดี๋ยวก็มีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วละ หลังนี้เขียดยังคือเก่า น้ำขึ้น โหนบนาบโหนบนาบนะ เหยื่อย่างพี่น้อง โอ้บ่อนนี่หุ่น เหยื่อตาย ช่วงนี้ปลาไม่ค่อยซุ่มทอช่วงหุ่น ช่วงหุ่น พาใส่ไหลไปมือใหม่ก่อน เขียดย่างครับผม ตัวเดียวหรอบ่ เบ็ดหลังนี้ดึงพี่น้องเอ้ย หลังนี้มีหลุ่นครับผม พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาดูน้ำกันครับผมโอ้อยู่บ่ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันพี่น้องว่าอยู่บ่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อตั้งกล้องก่อนครับ หลุดครับพี่น้องหลุดครับผม โอ้เสียดายขนาดเลยวะ หลุดหลุดหลุด โอ้ย เอาหัวเป็นยังครับผม มาโซนนี่เนี่ยปลาเริ่ม กัดเบ็ดหลุด ไปดีก่อน ไปพี่น้อง ไปครับพี่น้อง หลุดตัวหนึ่งครับผม ได้สำใดก็เอาสำนันเลยพี่น้องเอ้ยของหากินหาอยาก เหยื่อยั่งอยู่ เบ็ดยั่งอยู่สองหลังนี่พี่น้องเอ้ย บ่ถือก็คือว่าบ่ถือละ เหยื่อยั่งพี่น้องนี่ หลังนี่ตีครับพี่น้องนี่ ฝั่งนี่ตีดีดีนี่ สิมาซ้ำอยู่ฝั่งนี่ ปลาอยู่ฝั่งนี่พี่น้อง โอ้ปลาคอบอน หลังนี่ดึงครับผม ก็สิบ่อยู่ดอกอยู่บ่ โอ้อยู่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 พี่น้องอยู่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  นั่นเห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องตากล้องก่อน ลุ้นกันครับพี่น้องใหญ่บ่ โอ้ใส่สวยๆอยู่ ใส่สวยๆพี่น้อง นี่ครับผม เตรียมสองครับพี่น้อง มันมันครับผม ยังอยู่หลังหนึ่งอยู่คุณ เป็นยังหลังหนึ่งครับผม ไปพี่น้อง มา หลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ย มองนี่ได้ใส่บ่วะ ห้อยเขาเจ้าใส่บ่ ห้อยเขาเจ้าใส่ให้กันละพี่น้องเอ้ย หลังสุดท้ายครับผม ตีอีกแล้วครับพี่น้องนี่หลังนี่ ฝาตีดีขนาดเลยไม้นี่ เดี๋ยวสิมาซ้ำอยู่ครับไม้นี่ ฝาตีดี โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว อู้ปลาบอน เก็บเบ็ดก่อนพี่น้องเดี๋ยว คอยไปร่วมหยอดกันครับผม เดี๋ยวเลยครับพี่น้อง เบ็ดสิบเจ็ดหลังครับสุดนี่สุดเก่า ผมกำลังสั่งเบ็ดอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวคอยมาใส่เบ็ดสุดใหม่ของลุงแบ่งกันนะครับ ผมสั่งลุงแบ่งบวงหนูบานหนูหมานมาอยู่ นี่เบ็ดสุดเก่าครับสิบเจ็ดหลัง มื้อนี้ก็ถือว่ามีแต้มให้พี่น้องในเบิ้งครับผม ประสบความสำเร็จอยู่มื้อนี้ ใส่สวยๆครับผม ใส่งามเลย สองแต้มครับพี่น้อง ใส่งามครับผม ปวดตับเลยพี่น้องเอ้ย จะได้ก็แล้วแต่พี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ครับผมส่วนนี้ใส่เหยื่อเขียดเหย้าเลย ใส่เหยื่อเขียดเหย้าก่อนพี่น้องส่วนนี้เพราะว่าพายุเขานะครับผมผมสั่งเหยื่อเขียดมาไว้นะครับ ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับพี่น้องเพื่อไม่พลาดคลิปหน้าคลิปนี้ครับผม ไปแล้วครับคลิปนี้ถือว่าไม่พลาดครับผมพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ